5 4 3 2 1และตอนนี้นะครับโรงงานแปรรูปของบริษัทโกโก้ไทย 2017 ได้เปิดอย่างเป็นทางการ
โกโก้ไทยไปต่อไม่รอแล้วนะ เป็นคอนเซปต์งานเปิดตัวโรงงานแปรรูปโกโก้ของบริษัทโกโก้ไทย 2017 จำกัดนะครับ ที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ตำบลกุดนกเปล้า อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี โดยมีนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธี ซึ่งคอนเซปต์งานเปิดตัวในครั้งนี้นะครับก็เป็นการบ่งบอกถึงความพร้อมในการแปรรูปผลโกโก้จากเกษตรกรทั่วประเทศหลังจากที่บริษัทโกโก้ไทย 2017 ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกโกโก้มานานกว่า 3 ปี และทำให้ตอนนี้ก็ได้มีปริมาณโกโก้ที่เพียงพอต่อการนำไปแปรรูปและเปิดเป็นโรงงานเรียบร้อยครับ ด้านดร.รุ่งโรจน์วรามิตรประธานบริษัทโกโก้ไทย 2017 นะครับได้กล่าวว่าช่วง 3 ปีที่ผ่านมาทางบริษัทได้ส่งเสริมการปลูกโกโก้ให้กับเกษตรกรหลายจังหวัดทั่วทั้งประเทศ โดยได้ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ และยังมีการส่งเสริมนะครับให้เกษตรกรมีการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยจะดูตามความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ เพื่อให้เกษตรกรได้มีอาชีพที่มั่นคง ยั่งยืน และอยู่กันแบบพอเพียง อีกทั้งยังเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในระยะยาว ที่สำคัญนะครับทางบริษัทยังการันตีราคาขั้นต่ำในการรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกร เพื่อให้เกิดความมั่นใจ อีกทั้งการขายผลโกโก้ทุกครั้งก็จะมีทีมงานในพื้นที่มารับซื้อผลผลิตกันถึงหน้าสวน โดยตอนนี้ผลผลิตก็มีปริมาณที่เพียงพอที่จะเข้าสู่กระบวนการแปรรูปได้แล้ว ทางบริษัทจึงได้เปิดตัวโรงงานแปรรูปอย่างเป็นทางการ
สำหรับการตอบโจทย์ของโกโก้ไทยณเวลานี้หรือพี่น้องเกษตรกรร่วมกับเรา 13,000 กว่าไร่ณเวลานี้ถือว่าพร้อมแล้วที่โรงงานแห่งนี้ของสระบุรีนี้ที่จะเปิดเป็นโรงงานนำร่องเป็นโมเดลให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรจะได้รู้ว่าเรารับซื้อจริงตามระบบเกษตรพันธสัญญาหรือระบบ Contract Farming นะครับจังหวัดหนึ่งเรารับเพียง 5,000 ไร่ ทุก 30,000 ไร่เราจะขึ้นโรงงานแบบนี้ให้ 1 โรงไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคใต้ผมมองไว้ที่พัทลุงภาคอีสานมองไว้ที่หนองบัวลำพูหรืออุดรธานีนะครับภาคตะวันออกก็มองไว้ที่สระแก้วนะครับทุก 30,000 ไร่นะครับเราจะทำโรงงานแบบนี้ให้เพื่อที่จะ มีการแปรรูปให้กับเกษตรกรครับ
และสำหรับการเปิดตัวโรงงานแปรรูปในครั้งนี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากเกษตรกรทั่วประเทศเข้าร่วมงานจำนวนมาก ซึ่งผู้ที่มาร่วมงานก็จะได้รู้จักกับต้นโกโก้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถเดินดูเครื่องจักรที่ใช้ในการแปรรูปโกโก้ ซึ่งอยู่ภายในโรงงาน และทำให้เกษตรกรหลายรายเกิดความมั่นใจในการปลูกโกโก้มากยิ่งขึ้นครับ